ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะพามาดูต้นวาสนาครับ ต้นแรกคือต้นวาสนาใบเงินนะครับ ใบเขาจะขาวนะครับ นี่ครับ ตรงกลางจะเขียวนะครับก็จะมีขาวแซมนะครับ ใบเขาจะบางนะครับพรุ่งนี้ครับใบเขาจะบาง เขาเป็นไม้ยืนต้นนะครับสูงได้ประมาณ5 เมตรถึง10 เมตรได้ครับ เขาจะขาวมากครับ ต้นวาสนาเขาจะเก็บอาหารไว้ที่ลำต้นนะครับเป็นป้องๆนะครับ การขยายพันธุ์เขาเลย ขยายได้ง่ายนะครับ คือเราตัดป้องเขานะครับที่เขาเก็บสารอาหารไว้ครับแล้วเขาจะแตกรากได้ไวนะครับ เราก็ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็วางตามแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะรากเขาจะงอกครับแล้วเขาก็จะแทงครับ ตรงตานะครับกิ่งเขาจะออกตรงตานะครับตรงที่เป็นข้อนะครับเป็นบ้างๆนะครับ พวกนี้ก็จะขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ตัดแล้วก็ปักได้เลยนะครับ ไม่ต้องทิ้งไว้ครับเหมือนต้นไม้พันธุ์อื่นที่ว่าตัดแล้วต้องทิ้งไว้ให้แผลแห้งก่อนนะครับแต่เราก็ทาแผลด้วยปูนแดงนะครับเพื่อกันเขาเน่านะครับ ตรงนี้คือ วาสนาใบเงินนะครับ ต่อมาจะเป็นสายใบแข็งนะครับ เห็นครับใบเขาจะไม่ตกเลยนะครับ วาสนา ราชินีครับเห็นครับใบเขาจะขอบเขียวขาวเขียวเข้ม สวยคนละแบบครับนะครับ สวยงามมากครับวาสนาครับ ใครปลูกต้นวาสนาไว้ในบ้านนะครับจะทำให้ โชคดีวาสนาดีขึ้น ยิ่งออกดอกครับจะยิ่งดีครับ ดอกของเขาจะหอมมากครับดอกเขาจะเป็นพวงนะครับที่เห็นอยู่นะครับ การปลูกต้นวาสนาเขาบอกว่าปลูกทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะเป็นทิศที่ดีที่สุดนะครับของต้นวาสนานะครับ ต้นวาสนาราชินีนี้ส่วนมากเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงปลูกครับจะดีกว่านะครับ จะสวยงามกว่าที่เป็นผู้ชายปลูกนะครับ การขยายพันธุ์ก็เหมือนกับใบเงินครับก็ใช้ป้องครับ หรือว่า เขาจะมีหน่อออกนะครับก็ใช้แยกนะครับ เหม็นใบเตยด่างไหมครับ สวยงามมากครับ ดินที่ผมใช้ปลูกครับพวกนี้คืออย่างที่ผมบอกครับเขาเก็บสารอาหารไว้ที่ลำต้นเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องการอะไรมากก็ใช้กาบมะพร้าวสับขุยมะพร้าวพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ เดือนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยเขาครั้งหนึ่งก็ สวยงามมากครับเพราะไม้ใบส่วนมากใบจะสวยครับ แต่เราต้องเร่งสีเขาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยเร่งใบอย่างเดียวนะครับก็ใช้ทั้งหมดครับ15 3ตัวครับ เขาเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับ แล้วอีกอย่างเขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีด้วยนะครับ แต่ว่าวาสนาราชินีใบจะเล็กกว่าครับ วาสนาใบเงินคือจะเล็กกว่าวาสนาปกตินิดหน่อยครับเขาจะเป็นใบแหลมครับเห็นไหมครับ ใบเขาจะแหลมนะครับแต่ถ้าเป็นใบเงินใบเขาจะกว้างนะครับ ใบเงินใบเขาจะกว้าง สวยงามมากครับ ตัวนี้ก็จะหายากหน่อยนะครับตามท้องตลาดก็ขายกันประมาณ350-400พวกนี้ครับ อยู่ที่ฟอร์มอยู่ที่สีด้วยนะครับ บางทีได้แสงมาเยอะสีเขาก็จะออกเขียวเยอะหน่อยนะครับ วาสนาเป็นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ปลูกไว้กลางแจ้งนะครับแดดร้อยฝนร้อยได้เลยนะครับ ตัวนี้สีขาวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเขาเป็นไม้ที่ชอบแดดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งต้นโต ต้นเขาก็จะอวบกลมขึ้นนะครับ อย่างพวกนี้ผมก็วางท่อนเอาไว้นะครับ เขาจะเป็นไม้ที่โตไวมากครับ บ้านใดปลูกเป็นมงคลนะครับ มีวาสนาสูงยิ่งต้นสูงก็ยิ่งสูงครับ ใครที่ปลูกต้นไม้แล้วตายนะครับ มาปลูกต้นนี้ได้เลยนะครับ สบายมากครับวาสนาครับ เป็นไม้ที่ทนมือนะครับ ทน ทุกสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ นี่ผมก็ปลูกทิ้งๆขว้างๆหลังบ้านนะครับ เห็นไหมครับ ใบไม้ก็มีนะครับ ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับ ยิ่งสวยเขาได้แสงก็ยิ่งสวยไปอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับ ใบเตยด่างครับ ต้นเขาจะ ใบเขาจะเหมือนกันนะครับ ใบเตยด่าง คล้ายๆกันไหมครับ ตัวนี้เป็นด่างเหลืองนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นด่างขาวอีกนะครับใบเตยครับ เขาจะมีสองสีนะครับ อย่าคิดว่าเตยด่างเขาจะมีแค่สีเหลืองนะครับ เหลือง ขาว ดูแค่ใบก็คล้ายๆกันนะครับ การขยายพันธุ์เราไปชำน้ำก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ผมบอกเมื่อกี้คือตัดข้อเขาแล้วฝังดินนะครับ แต่ว่าเราสามารถเอาไปชำน้ำได้อีกนะครับ ตัดข้อแล้วเอาวางไว้บนน้ำหาดน้ำครับ สูงประมาณสักครึ่งนิ้วพวกนี้ครับ แล้ว เราก็เอาไปตั้งไว้บนหาดน้ำครับ แล้วเขาก็จะออกรากเองนะครับ เขาชอบน้ำมากครับ สามารถรดน้ำได้ทุกวันนะครับ ขนาดน้ำขังเขายังไม่ตายนะครับ เป็นไม้ทนแดดทนฝนนะครับ ปลูกแล้ววาสนาเฟี้ยงฟูครับบารมี สวยครับสองสายนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์นะครับแต่ว่าวันนี้ที่บ้านผมก็มีอยู่2ต้นครับสองสายพันธุ์นะครับก็เลยเอามาให้ดูครับว่าวาสนาก็สวยครับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ไม่แพ้ไม้ด่างที่เป็นกระแสนะครับ ลองหามาปลูกกันได้นะครับต้นหนึ่งก็ไม่แพงนะครับ300-400 บาทพวกนี้ครับแล้วแต่ขนาดต้นและก็ทรงนะครับ สวยงามมากครับเอาไปจัดแต่งก็ได้นะครับใบเขาครับ บางทีผมก็เอาไปจัดแจกันพวกนี้ครับก็สวยนะครับสลับกันนะครับ ตัดใบเขาไปจัดแจกันนะครับสลับกับดอกไม้นะครับ ก็ถือว่าสวยใช้ได้ครับ ครับคลิปนี้ก็พามาดูต้นวาสนานะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ